มาแล้วจ้าเห็นแล้วครับ วีออส สีน้ำตาลนะโอ้โหรถของเฮียตีแต่ละคันนะมันทำไมงดงามอะไรอย่างนี้เครื่องยนต์กลไกก็ไม่เยิ้ม
ตัวนี้เป็น วี วีที ไอด้วยใช่
ไม่อะไรนะป้ายมอกนะฮะการรับประกันของมอกยังอยู่นะฮะแล้วรถโตโยต้านะสังเกตง่ายๆนะป้ายมอกจะต้องอยู่ที่โช้คด้านขวารถทุกคัน
ค่ะ
วีออสรุ่นเนี้ยอันนี้ตัว G รองท็อปสังเกตง่ายๆไม่ต้องไปสังเกตพวกนั้นสังเกตดิสเบรกนี่นี่นี่ดิสเบรกนี่เห็นป่ะนี่นี่นะเป็นเหล็กนี่เห็นป่ะนี่นี่นี่นะดิสเบรกสี่ล้อแต่ถ้าเป็นตัว J ตัว E จะเป็นดรัมเบรกเพิ่มความปลอดภัยให้
คอนโซลหน้าใหม่สวยแล้วก็ตัวเบาะนะคะจะเป็นตัวเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะเป็นสีครีมเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน กิโลอันนี้เป็นไมล์แท้นะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่ะรถคันนี้นะประวัติใสๆหรือมีเครดิตก็มาฟรีดาวกันได้นะแต่รายได้ต้องสองเท่าของค่างวดคือรายได้อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะ